สวัสดีพี่น้องวันนี้เราจะมาทำไอ้ผัดกะเพราปลาหมึกนะครับ ก็เกียมปลาหมึกเกียมกะเพราแล้วก็เกียมพริกนะครับ เดี๋ยวเราก่อนอื่นเราก็ต้องมาตำพริกก่อนนะครับ เทพริกใส่ครกเลยนะครับ นี่นะครับก็ จะได้ตำพริกนะครับ ตำไปเรื่อยๆพอแหลกแล้วเราก็เกียม เอากระทะขึ้นเตาเลยนะครับ แล้วเราก็เตรียมเอากระทะขึ้นเตานี่นะครับ ใส่น้ำมันนะครับ ก็จะได้ ใส่น้ำมันรอเลยนะครับ นี่มาผัดกะเพรา ปลาหมึกนะครับ ก็เตรียม พริกเตรียมปลาหมึกที่เราเอาไว้ ทำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กะเพรานะครับ เครื่องปรุงของเรา นี่ก็มากิน ผัดกะเพราปลาหมึกแซ่บๆด้วยกันนะครับ ก็เตรียมน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะได้ใส่พริกนะครับ ตักพริกใส่เลยนะครับ นี่นะครับ ผัดให้หอมนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ กับพริกกับน้ำมัน ผัดไปให้เข้ากันนะครับ นี้เราก็ เอาปลาหมึกที่ได้นี่นะครับ ก็ใส่เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะ ยากหน่อยนะครับ ก็ไม่มีผู้ช่วยนะครับ ก็ทำมือ ถือมือนะครับทำ ไปด้วยก็ถือกล้องไปด้วยนะครับเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่เราก็คนให้มันทั่วนะครับ แล้วก็ใส่ผงนัวเลยนะครับ ใส่เยอะก็ แซ่บเยอะนะครับ แล้วเราก็ตัดน้ำตาลใส่หน่อยนะครับ ใส่ช้อนเดียวพอนะครับไม่ชอบหวานเท่าไหร่นะครับ ก็ปรุงด้วยน้ำปลานะครับ ใส่เยอะก็เค็มหน่อยนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ นี่มากินด้วยกันนะครับผัดกะเพราปลาหมึกนะครับ ก็ใส่กะเพราได้เลยนะครับ หอมๆนะครับผัดกะเพราปลาหมึกนะครับเนี่ยก็ ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามชมคลิปจนจบนะครับเนี่ยก็ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เนี่ยก็ คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ